สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกดทักทายเข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กันมาเตะกันเยอะมากนะครับไม่พลาดเชียร์บอลไปกับเราโปรโมชั่นเยอะค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์และสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงเลยสนใจคลิกกันมาได้นะครับเราจะไปที่ลาลีกาสเปนเป็นบาร์เซโลนาเปิดบ้านพบคาดิสนะครับปีนี้บาร์ซ่าเล่นดีนะผมนั่งดูตอนเจอแมนยูเล่นดีจริงครับลูกชิ่งลูกเลี้ยงกินตัวอะไรใช้ได้เลยนะฮะส่วนคาดิสอยู่อันดับ 16 นะต้องจูนหน่อยแล้วครับมีสิทธิ์ตกชั้นได้นะแต่ก็ยังอยู่อันดับที่ปลอดภัยอยู่นะครับราคาเปิดมาบาร์ซ่าแม่งต่อ2ลูกนะ เคยเจอกันมา 6 เกมหลังล่าสุดก็ไม่ได้ขาดนะครับคาดิสมีชนะ2เกมด้วยเสมอ2แล้วบาร์ซ่าชนะ2อ่ะดูสูสีกันมากกว่านะครับแต่ฟอร์มช่วงหลังนี่สิบาร์ซ่าโหดเหลือเกิน10เกมหลังล่าสุดมีเสมอ2ชนะไปถึง8เกมนะฮะไม่แพ้ใครเลยบวกไปถึง5เสมอ2เสีย3เกมเองนะเปอร์เซ็นต์การบวกสูงอยู่นะครับเชียร์ได้บาร์ซ่าเย้าเยือน บาร์ซ่าในบ้าน10เกมหลังล่าสุดมีแพ้ไปเกม แล้วก็เสมอ3ชนะไป6นะครับในบ้านบวกค่อนข้างน้อยบวกไป3เกมเองเสมอ1แล้วก็เสียไปถึง6เกมนะในบ้านเปอร์เซ็นต์การบวกน้อยครับ 30-40% นะไม่ค่อยเยอะ แต่ฟอร์มใช้ได้มีโอกาสยิงไม่ถึงไงบางทีต่อเยอะยิงไม่ถึงบาร์ซ่าเนี่ย10เกมหลังล่าสุดคาดิสครับมีชนะไปถึง5เสมอ2แล้วก็แพ้3ถือว่าฟอร์มใช้ได้นะเหนียวแน่นนะแพ้น้อยนะฮะแล้วก็อัตราการบวกเกมเยือนบวกไป5เสีย3เกมโดนหาร2% การบวกถึง 60% นะ คาดิสเชียร์ได้ ใช้ได้เลย ขอดูเกมเยือนหน่อย เกมเยือนคาดิส10เกมหลังล่าสุดชนะ2เกมเสมอ3แพ้ไป5นะฮะอ๋อเจอปัญหาคาดิสและเกมเยือนไม่ดีนี่เอง แต่ถึงแม้เกมเยือนไม่ดีมากแต่10เกมหลังล่าสุดอัตราการบวกเนี่ยบวกไป5เลยนะเว้ย5เกมใน10เกมอ่ะ 50-50 นะเว้ยไม่ธรรมดานะครับแล้วก็มีเสียไม่เต็มด้วยเนี่ยครึ่งหนึ่งอ่ะนะอัตราการบวกถึง 55% ได้ถ้าไล่ดีๆนะ ผมว่าคาดิสไม่ธรรมดานะมีโอกาสยิงไม่ขาดเต็มที่ 2-0 ไม่มี 3-0 หรอกผมมอง ยิงไม่ขาดนะบาร์ซ่าชนะ 4-0 ก็จริงแต่ก่อนหน้านี้ก็มี 1-0 หลังจากนั้นยิงไม่ขาดเลยไม่เสมอก็แพ้นะครับ โอเคอ่ะ ราคาบาร์ซ่าเปิดมา2ลูก 2.07 นะได้เต็ม ลอง 1.8 ผมว่าคาดิสลองได้ครับลองเลย2ลูกมีโอกาสแค่เฉือนนะแต่เต็มที่ผมว่า 3-1 2-0 นะฮะเชียร์คาดิสครับมีเซอร์ไพรส์อาจยิงไม่ขาดรับทรัพย์ได้ฮะ ส่วนคู่ที่2ให้อยู่ที่ลาลีกาสเปนเอลเช่เปิดบ้านพบเอสปันยอลนะคู่นี้อันดับคะแนนใกล้เคียงกันเหลือเกินนะเจ้าบ้านอันดับที่20ส่วนทีมเยือนอันดับ17ราคาเปิดมาเสมอเท่านั้นนะครับผลงานเจอกันมาเอลเช่ดีกว่านะครับชนะ2เอสปันยอลชนะ1และมีเสมอ3ถือว่าเหลื่อมๆกันนิดนึงนะฮะ ผลงานล่าสุดเอลเช่10เกมหลังเย่าเยือนนะชนะ2เสมอ2แพ้ไป6ฟอร์มไม่ค่อยดีนะแต่บวกไป4เกมนะเว้ยเสียไป5%การบวกแค่ 40% นะแต่ถือว่าไม่ได้แย่มากนะถ้าแม่งเกินน้อยกว่า 20% นะค่อนข้างแย่ละ10เกมหลังล่าสุดเอลเช่ในบ้านชนะ2เกมเท่านั้นแล้วก็มีเสมอ2แพ้ไป6บวกไป4เกมเสียไป6เปอร์เซ็นต์การบวก 40% นะทั้งในบ้านทั้งเย่าเยือนเลยเปอร์เซ็นต์การบวกไม่ค่อยเยอะนะครับ มาดูเอสปันยอลกันหน่อย10เกมหลังล่าสุดมีชนะไป3เสมอเยอะอยู่เสมอ4และแพ้3เกม ช่วงหลังบวกไป5เกม แล้วก็เสมอ1เสีย4เฮ้ยเปอร์เซ็นต์การบวกใช้ได้เลย 55% นะเอสปันยอลเย่าเยือนใช้ได้นะเกมเยือนนะ เกมเยือนเอสปันยอลมีชนะ3เสมอ4แพ้3บูใช้ได้เอสปันยอลน่าเชียร์เลยเปอร์เซ็นต์การบวกไม่ต่ำกว่า 50% เลยนะครับแล้วก็เกมเยือนล่าสุด10เกมเนี่ยบวกไป5เกมแล้วเจ้า1เสียแค่4เกมเท่านั้นนะคิดเป็นตัวเลขกลมๆก็ 55-60% ได้นะครับเอสปันยอลไม่ธรรมดาว่าทำไมราคาต่อเจ้าบ้านแค่เสมอนะ โอเคมาดูราคากันคู่นี้ เปิดมาที่เสมอเจ้าบ้านได้เต็มนะครับอยู่เอสปันยอลได้ 1.9 ถ้าต่อทีมเยือนได้ 2.3 เลยปอนะ อยู่เจ้าบ้าน 1.6 ผมมองว่าคู่นี้เสมอนะ แล้วก็ใครต่อก็ลองแล้วแต่เวลามันลองเนี่ยมันได้น้อยนะครับอย่างเช่นถ้าอยู่เอสปันยอลลองปอเนี้ย 1.6 นะค่อนข้างน้อยแต่ลองได้นะครับติดไว้หน่อยก็ได้แล้วก็อยู่เสมอเอสปันยอลคิดว่ามีโอกาสบวกสูงเชียร์ได้นะครับชอบตามกันมาได้วันนี้2คู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ